สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะมารีวิวการประกอบเปลกลมดอกไม้สามชั้นนะคะ อันดับแรกนะคะ อุปกรณ์นะคะก็จะมีตัวเปลนะคะ มีตัวฐานเปลค่ะ ปอมปอมค่ะ เสาฝนเล็บค่ะ อุปกรณ์ประกอบค่ะ น็อตนะคะ ตัวฐานเปลด้านบนค่ะ และตัวดอกไม้ค่ะ เราจะมาเริ่มประกอบกันเลยนะคะ เราจะเริ่มจากฐานด้านล่างก่อนนะคะ ฐานด้านล่างเราก็จะใช้เป็นตัวนี้นะคะ เราจะใช้ตัวที่มีตัวแผ่นรองยางรองด้านล่างแบบนี้นะคะ เอาไว้ด้านล่าง จากนั้นนะคะเราก็จะใช้วงกลมอีกตัวหนึ่งนะคะ มาต่อด้านบน แต่ก่อนที่เราจะต่อเราต้องต่อเสาก่อนนะคะ เอาตัวด้านดีนะคะ หันออกด้านนอก แล้วก็ต่อด้านฝั่งตรงข้ามค่ะ หมุนให้แน่นได้เลยค่ะ เราจะใช้ทั้งหมดสามเสานะคะ ในการต่อให้ฐานขึ้นไป สามารถใช้หกเหลี่ยมนะคะ หมุนให้แน่นขึ้นได้ค่ะ นี่ค่ะ ต่อให้ครบทั้งสามด้านเลยนะคะ หมุนให้แน่นได้เลยนะคะ แล้วก็ต่ออีกด้านหนึ่งได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะใช้เป็นตัว วงกลมอีกตัวหนึ่งนะคะ ต่อขึ้นมา แล้วก็จะใช้เอาด้านที่มีตัวสติกเกอร์ตัวนี้นะคะ ไว้ด้านบน แล้วก็ หันด้านนี้นะคะ เราจะใช้การต่อลักษณะแบบนี้นะคะ ให้ตัวรูด้านตรงนี้นะคะ ชนกันสองด้านโดยที่ไม่ต่อกับเสาใดๆนะคะ หมุนเสาให้แน่นได้เลยนะคะ สามารถใช้หกเหลี่ยมช่วยได้นะคะ เราจะใส่น็อตให้ครบทั้งสามด้านนะคะ ก่อนที่เราจะไปสเต็ปอื่นนะคะ เรียบร้อย จากนั้นนะคะเราก็จะใช้เป็นเสาฝนเล็บอันเล็กนะคะ ต่อเข้าไปนะคะ อันนี้เราก็จะดูได้นะคะ จากตัวอักษรด้านล่างที่เขาติดมานะคะ ก็คือตัว C กับตัว C นะคะ ด้านล่างแบบนี้มันจะ เอาไว้คู่กันนะคะ เราก็ต่อเข้าไปได้เลย เราก็จะหมุน น็อตให้แน่นขึ้นนะคะ เพื่อสร้างความมั่นคงนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ จะได้ทรงนี้ จากนั้นนะคะ เราก็จะใช้เสา สองอันนะคะ ต่อเข้าไปบริเวณนี้นะคะ ทั้งสองอันเลย เพื่อที่จะเป็นตัวยึดตัว ฐานดอกไม้นะคะ หมุนให้แน่นได้เลยจ้า เรียบร้อยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะ มาต่อเป็นตัว ฐานดอกไม้กันนะคะ เราก็จะใช้ เป็นตัวสองด้านจะมีรูสองอันนะคะ ในฐานดอกไม้เราจะใช้วางฝั่งซ้ายมือนะคะ เราก็จะต่อเข้าไปเลยนะคะ ทั้งสามด้าน อาจจะต้องจัดทรงนิดนึงนะคะ ถ้าหากว่าผ้าตรงนี้นะคะ รูมันเล็กไปนะคะ ลูกค้าสามารถ เจาะเองได้เลยนะคะ เรียบร้อยค่ะ พอเราต่อฐานดอกไม้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาต่อฐานชั้นต่อไปนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะมาต่อตัวเสาฝนเล็บที่อันยาวที่สุดก่อนเลยนะคะ เราจะใช้ ตัวนี้นะคะ เอาไว้ฝั่ง D นะคะ D กับ D จะอยู่ด้วยกันนะคะ ต่อเข้าไปได้เลยค่ะ ถ้าหากว่าสติกเกอร์มันหลุดไปนะคะ ลูกค้าสามารถดูจากองศา ของตัวดอกไม้ได้นะคะ ว่าตัว รูที่สองนะคะ บนฐานดอกไม้มันอยู่ฝั่งไหน ก็ให้ต่อเสาฝนเล็บยาวอยู่ฝั่งนั้นนะคะ ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาใช้ เสายาวนะคะ ต่อเข้าไปด้านข้าง จะเป็นตัว B นะคะ B กับ B อยู่ด้วยกันค่ะ จากนั้นนะคะก็จะใช้เสาอันอีกอีกหนึ่งอันนะคะ ต่อเข้าไปที่ ตัวฐานดอกไม้นะคะ รูอีกรูหนึ่ง ค่ะ จากนั้นเราก็จะใช้เสาเอ่อเป็นตัววงกลมเล็กอีกอันหนึ่งนะคะ ต่อเข้าไปที่ เสาที่เราต่อมาเลยค่ะ ตัวนี้ต้องต่อให้แน่นนิดนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเปมันจะหลุดนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาติดเปกันนะคะ จะใช้เปอันเล็กนะคะ ไว้ด้านบน ตัวเปนะคะ จะมีตัวตีนตุ๊กแกติดอยู่นะคะ ลูกค้าสามารถดึงออกแล้วก็ติดตัวช่องว่างระหว่างน็อตได้เลยนะคะ แบบนี้ค่ะ ติดมาได้เลยค่ะ ทั้งสามด้าน แล้วก็อีกอันหนึ่งนะคะ ด้านล่างนะคะ ติดให้ครบทั้งสามด้านเลยค่ะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็จะมีตัวปอมๆนะคะ ลูกค้าสามารถใช้ติดได้เลยนะคะ มีตัวปอมๆแบบนี้นะคะ ลูกค้าก็สามารถห้อยเอาไว้ได้เลย แบบนี้ค่ะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ได้เปลกลมดอกไม้สามชั้นเรียบร้อยแล้วค่ะ